อุตส่าห์เมื่อวานนี่นะประกาศเมื่อวานน่ะ เห็นปลาไหลมาล้างรถแถวซอยนี้ด้วยนะ เอารถกระบะมาล้างซะเอี่ยมเลยนะขัดถูขัดถูเอี่ยมมากเลยเมื่อวานไอเราก็จะเลี้ยวรถเข้าบ้านเราเห็นว้าวทำไมมันล้างรถวะเราก็งงเราไม่ได้ตามขอบคุณค่ะคุณศักดิ์ แม่สาก็ไม่ได้ตามอ่ะนะเห็นโอ้ทำไมล้างรถวะวันนี้วะล้างซะเอี่ยมเลยที่ไหนได้โอ้พอตื่นเช้ามาโอ้เขาจะไปบายสีนี่เอง แต่ว่าด้วยความที่ฝั่งนู้นเขาหวังดีเขาบอกไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวมาหาเอง แต่ก็ยังดีนะยังไงยังไงล้างรถเรารถเราก็เอี่ยม <laughs> ถ้าเห็นมันไลฟ์นะรถมันเอี่ยมแล้วเมื่อวานมันมาล้างแต่บ่าย 3เนี่ย <laughs> พี่อัง มีมาดาสวัสดีค่ะ โอ้ยังไงรถก็เอี่ยมพี่ไม่เสียหายไม่เสียหายรถเอี่ยมแน่นอนพี่วัฒนาเตียวโลสวัสดีค่ะเงาวับเลยเมื่อวานน่ะล้างตั้งแต่บ่าย 3เนี่ย พี่วันเพ็ญ <laughs> กี่ครั้งแล้วอ่ะที่ไหลแหกนะตอนนู้นว่าจะไป ตอนนู้นน่ะว่าจะไปเป็น กำลังใจในศาล เขาก็บอกไม่ให้ไป ว่าจะพาพ่อไปอะไรตอนนู้นเขาก็ไม่ให้ไปนะ แล้วว่าจะไปผูกแขนเขาก็ไม่ให้ไป เขาเรียกไหลเกอร์ใช่ไหมคะ <laughs> ไหลไม่ลื่นนะ ไหลเจอหินแห่ไหลเจอดินทรายเป็นไงล่ะ นะ ขอบคุณค่ะเดอะเกียร์ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ค่ะ <laughs> ไหลเจอดินทรายไหลเจอหินแห่ไงเลื้อยไม่ไป เจอลูกรังเลย โอ้เมื่อวานทำคอนเทนต์จะไปจำปาดงทั้งวันเลยเหรอ ค่ะพี่ WFX ขอบคุณค่ะ พี่ XIO สวัสดีค่ะ ใช่รอหน้าศาลขนาดช่างวาป้าถอนกับแจ๊สก็ยังรอข้างนอกเลยค่ะรอแม่สาข้างนอกแม่สาข้างนอกนะคะแม่สาได้เข้าไปกับพี่ดิ้ง2 คน จะไปทะเลจะนั่งรถตู้ไปทะเลผิดหวังครั้งที่หนึ่งจะนั่งรถตู้ไปทะเลผิดหวังครั้งที่สองก็คือหวังว่าจะเข้าศาลไปให้กำลังใจพี่สาวก็ไม่ได้ไปนะผิดหวังครั้งที่สองผิดหวังครั้งที่สามว่าจะไป ผูกแขนบายสีก็ไม่ได้ไป ผิดหวังซ้ำซ้อนเนี่ยจะกลายเป็นซึมเศร้านะ อย่าให้ความหวังตัวเองมาก พี่ขาสวัสดีค่ะพี่ขาก็คือพี่น้อยนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมคะใช่พี่น้อยไหมนะ พี่มิเชลสวัสดีค่ะ รอบนี้ไปได้ค่ะพ่อพวยไม่อยู่ เถือกเบรกอะสิ ว้ายหำน้อยหลบไปทักทายสวัสดีค่ะ <laughs> โดนเบรกอะ หัวทิ่มเลยเมื่อเช้าตื่นตั้งแต่ตี 4 จริงๆแล้วไม่ต้องไปอยู่ใกล้ใครหรอกอยู่เป็นตัวของตัวเองก็ได้นะ อยู่ที่นานั่นแหละอยู่เป็นตัวของตัวเองอ่ะนะนาดงดอกก็คือนาเขานาเขาคือนาเขานาเราคือนาเราอ่ะนาเราก็มีแล้วจะไปนาเขาทำไมเออ <laughs> พี่น้อยใช่ใช่พี่น้อยชื่อพี่น้อย <laughs> จะไปขับรถตู้เขามีคนขับแล้ว <laughs> อย่าคิดจะไปขับรถตู้นะเดี๋ยวเสื่อมราคาไอ้นี่มือหนักตีนหนัก <laughs> ร้านฝั่งนู้นเขาไม่ให้กุญแจหรอก เพชรธนวยสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เดอะเกียร์ขอบคุณค่ะ พี่พรสุดาบอกไหลอยากเข้าไป ก็อยากเลยโน ตอนนี้ไหลรู้สึกว่ากำลังที่นาทุ่งนั้นทุ่งนาทุ่งนั้นกำลังจะขาดผู้นำไหลต้องรีบเข้าไปจัดการนะ เดี๋ยวจะเสียระบบหมดไหลต้องรีบเข้าไปเสียบเข้าไปดำเนินการต่อเลยเพราะว่า หัวหน้าทีมไม่อยู่ไง <laughs> ฮะจริงเหรอพี่หวานใจไม่นะเพราะว่าไหลอยู่กับแจ้ไหลก็มีแต่เอาอะนะไหลก็มีแต่อยากได้อะไหลไปนู่นอะไหลเอาเองอะเลยไม่ได้เดี๋ยวไหลไปเอาหมดนะเกิดไปแกะเกล็ดพญานาคออกไปหมดทำไงเรา เออ แล้วกลางคืนนะพี่หวานใจกลางคืนน่ะไอ้ไหลมันแปลงร่างเหมือนผีกองกอยนะมือตีนมันจะเหนียวเหนียวแบบเนี้ยเวลากลางคืนไอ้ไหลมันจะหนึบหนึบขึ้นไปตรงพญานาคแล้วมันจะไปเอาทองคำอ่ะ มันจะไปเอาลูกแก้วมันจะไปเอาทองคำบนอกพญานาคอ่ะ ไม่ได้นี่ต้องเฝ้าให้ดีเลยนะใครที่อยู่นาดงดอกถ้าไอ้ไหลไประวังให้ดีมือกับแก้มันเนี่ยมันจะปีนหนึบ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 ขึ้นไปเลยตัวบางๆตัวผอมๆอ่ะ เดี๋ยวมันไต่ขึ้นไปแกะตรงอกพญานาคแล้วมันไปเอาทรัพย์นะมันไปเอาทองคำตอนนั้นน่ะ <laughs> จริงมันไปเหอะชิบหายแน่ <laughs> ถ้าเข้าไปก็ไปชวนเพื่อนไปชวนเพื่อนกินเบียร์ใช่ไหมอู้มันหวังไปมอมแหละนะไหลไปมอมแหละ จริงๆแล้วไม่น่าหรอกคือที่นาหมดหมดแล้วไงเบียร์หมดแล้วต้องไปกินบ้านนู้นน่ะเดี๋ยวไปแล้วเป็นแขกใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ต้อนรับฮะทองคำทิพย์เหรออานนท์ ว่าแย่จังไอเราก็หวังเหมือนกันกับไอ้ไหลอะพี่ <laughs> สงสารตายายจะได้อุ่นหน่อไม้จนถึงวันจันทร์ <laughs> พี่ธนูถวย <laughs> ใช่พี่จิตมา พี่จิติมามันก็ออกแนวกอลัมน์เลยป้านาย <laughs> อย่าเห็นกรงขังเป็นดอกบัวเหรอ นี่ <coughs> หวังว่า ใครที่หวังว่าจะได้เห็นแบบ ตอนขึ้นรถตอนลงรถเนี่ยไม่ได้เห็นนะเขาเอารถเรือนจำเนี่ยเขาเอาแบบถอยตูดเข้าไปฟืบเข้าไปจนพ้นขอบประตูแล้วเขาปิดประตูไว้หน้ารถเลยนะที่เขาจะให้คนร้ายขึ้นให้ผู้ต้องหาขึ้นนะเขาเอารถมุดเข้าไปในตึกเลยอย่าหวังว่าจะได้เห็นผู้ต้องขังเดินมาขึ้นรถหรืออะไรไม่มีการส่งสัญญาณไม่มีอะไรไม่มีเห็นแต่รถถอยตูดเข้าไปนะ ปิดกรงก่อนที่จะให้จำเลยขึ้นให้ผู้ต้องหาขึ้นนะผู้ต้องขังขึ้น ไหลจะไปหาอัดเสียง <laughs> พี่นิรุบลสวัสดีค่ะ <laughs> ผิดหวังซ้ำซากนะกลัวจะเป็นซึมเศร้า ช่วยแม่สับหน่อไม้บ้างทำส้มตำ ทำอะไรให้แม่กินอยู่นากันเมาะๆแม่ๆนี่ก็อู้นาเราก็มีนะอย่าไปนาเขาเลย นะ พอตอนอยากเรียกร้องอะไรจากเราก็มาไล่เอาว่าเป็นพี่เป็นน้องนะ เป็นพี่เป็นน้องเป็นสายเลือดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พอตอนโกรธนะอีเหี้ยตัดมึงออกไปตัดเหี้ยตัวนึงออกไปจากครอบครัวนิ้วไหนร้ายตัดมันออกไปตัดมันออกไปนิ้วไหนร้ายตัดทิ้ง ตัดเหี้ยทิ้งไปสักตัวหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกเนาะแม่เนาะ แหม พอตอนนี้แล้วก็มาบอกมาขอนะว่าเนี่ยนะสายเลือดเดียวกันทำกันได้ขนาดนี้มึงทำขนาดนี้แค่นี้มึงยังไม่พอเหรอมาทวงนั่นมาทวงนี่กับเราโอ้โห มาทวงอะไรเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันนานแล้ว <laughs> ใช่ไหมพี่หวานใจ พอตอนนั้น สั่งเราเนาะตอนนั้นเครียดให้เรานะเธอก็บอกว่าตัดเหี้ยตัวนึงทิ้งไปเถอะนิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งอย่างนั้นอย่างนี้ตัดทิ้งนะแม่นะตัดทิ้งไปเลยนิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งตัดมันทิ้งไปเพิ่นเครียดแม่ ตอนนั้นเพิ่นโกรธเพิ่นสั่งเนาะเพิ่นแพ้เนาะ พอมาตอนนี้20 ปียังไม่พออีกเหรอ นะ เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นสายเลือดกันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้โอ้มาเรียกร้องอะไร <laughs> พี่ลูกอิสระชน ใส่ <laughs> กางเกงเจเจตอนไปขายยางด้วยกันใช่ใช่ใช่พี่จริงๆแล้วจะใส่กางเกงเจเจด้วยกันแบบนั้นได้ตลอดเลยนะเราจะเป็นอย่างนั้นได้ตลอดเลยถ้าไม่มีไอ้คำไหลนะไอ้คำไหลไอ้คำปวง ฮะมีบ้านมีรถได้ก็เพราะมันนะบอก บ้า บ้านเนี้ย สร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของเจ๊นะพี่แนนสวัสดีค่ะแล้วรถน่ะ ก็ดาว 50% ไม่ได้มีคนค้ำมันจะมีได้เพราะมันได้ยังไงไม่ใช่ถ้าเธอค้ำฉันก็จะว่าอยู่นี่เธอก็ไม่ได้ค้ำเลย ไม่ได้ไม่ใช่หรอก แหมเพิ่งจะเกิดเนี่ย